ไปไปไปออกปล้นออกปล้น มีงานด่วนใช่ไหม
ป้องของพี่ไหม เฮ้ยเออ EJ คันเนี้ย อยู่ในหมวดแล้วสองประตูเดี๋ยวพี่ซื้อเลย กี่บาทวะ ผิด จะเข้าหน้าเว็บไปกดโทรเรียกรถ
ไปแต่งสามคันลุยลุยออกปล้นรถบรรทุก
<laughs> ไปที่ส่งกี่ไปดู
รถอะไรสู้รถอะไรกันนะ
ไอ้ ดิงกาคันโจใช่ปะ
ส่งรูปให้เลยดิ
ลิงกาคันโจเอสเจ
แม่ง1.3 ล้านเลยเหรอ
แพงไป ตังค์จะหมดแล้ว
คันละ1.3 ล้านเลยแรงป่าวะ
วัดได้หมดอ่ะ
ว่า เรียกปล้นก็ได้เงินละ
เอ้ย
เอามาถ่ายรูปเท่นะมึง เอาไปจอดเติ้ลพาพี่ไป วนไปนี่เลยวนไปไหนครับพี่ ซื้อละ ตังค์กูเหลือ42,000
โอ้
มันมีตังค์แต่ง
เออ
ไม่มีตังค์ซื้อปืนเลย
กูออกไม่ได้กูออกจาก quest Silverhand ไม่ได้
เป้าหมายอยู่ข้างหน้าเตรียมอูซี่รอไว้เลย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
งานนี้หมู นี่มุดมุดอ่ะ ซิงจัด
สภาพ มีติ้งรถฟาสนะ
รถบรรทุกวะ
<laughs>
อยู่ข้างหน้า
อันนี้มันรถขนดิน ไปรถมาส่งแล้ว
ไหนวะ หมด ไม่ส่งกันตอนกลางคืนเหรอวะรถอะ
ถ้าเปิดเพลงอ่ะไว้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  ดื้อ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  ไว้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 
แล้วขับหน้าด้วยไง ดีจัด
ขับเสพ ต้องขับเสพเท่านั้น ไปแวะในซอยอะเข้าไปในซอยข้างๆคาสิโน เอ้ยข้างๆไหนครับ เดี๋ยวซ้ายนี่ก็ได้แม่
เฮ้ย
ขับรถอย่างนี้
อย่าให้เปิดถังน็อตนะ มือว่างๆไปเปิดดิหมุนดิ
โอ้โหออกตัวกูคิดถูกว่าแม่งที่ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
หมุนฝาดิ
ไปอีกนิดนึง ขวามือเนี่ยตรงทางลงเดี๋ยวเบรก อ้าวไม่เข้าให้วะ โลดมาส่งแล้ว CVES เฮ้ย EJ EJ
แม่งชนมาเยอะเครื่องพังหมดเอามึงจอดพักเครื่องก่อนร้อน ยันมานาน
น้ำดันอะไรน้ำดัน รถไม่ smooth เลยวะ เอาไปแต่งที่ LA Custom กับแต่งที่อู่แต่งรถนี่ไหน มันต่างกันไหม
ประหยัดนิดนึง
LA มันถูกกว่าที่มันต้องฟรี
ก็ไป LS
ใช่ LA ที่ออโต้ช็อปเราอะ
LSPD เออนั่นแหละ smooth
ตี้
มันก็ตามราคาไปไง คุณภาพตามราคานั่นแหละ มีน้อยที่ราคาถูกและดีอ่ะ
เออไม่อยู่ไม่อยู่ร้านเหรอ
อยู่ออโต้ช็อป
ถ้ามึงอยู่บ้านหรืออยู่ร้าน
อยู่บ้าน ดอมรถบินไม่ได้ กูคิดถูกไหมที่กูซื้อคันนี้มาเนี่ย
กูจะไม่ซื้ออย่าเพิ่งคิดเยอะ
คิดถูก
อ้าว จนจนตบมือครับตบมือ
จนจนตบมือตบมือครับตบมือมีคนจน
ปล้นเนื้อ
ล้มละลาย
ดามละลายจริงตบละลายจริงไอ้เหี้ยตังค์ไม่ค่อยมีจะทำตัว อีเด็กเคียค่ะ
กูขายรถก่อนดีกว่าสักคันหนึ่ง
ใครออดีอ่ะ
ย้อน
ไม่ขายรถไอ้นี่
ตีไม่ค่ายออดีสวย
รถคันที่กูเก็บมาไง
ค่ายแล้วเดี๋ยว
แคมรี่วีออสอะไรพวกเนี้ย
ค่ายในอู่ตีไม่ได้นะมึง
ขายได้
ค่ายได้ที่ไหน
ขายได้
ไม่ได้
มันมีปุ่มเซลล์อยู่
ไม่มี
มีมึงอย่าเที่ยงโม่ดิ
หมดละ อ่ะมึงไปมึงค่ายด้วยมา เที่ยงกูลองค่ายแล้ว
ทำไมขายไม่ได้วะ
เงินมันจะไปไหนล่ะไอ้เหี้ยมันก็ปั๊มมาดิ
งั้นกูก็เอาออกไปขายที่อู่แต่งรถก็ได้
ที่จริงมัน
ต้นเดี๋ยวพาพี่ปล้นคาโยหน่อยต้องเอาไป15%นะตังค์พี่ไม่มีเลยวะ
พี่เกียรติเลยนะ
เดี๋ยวพี่เซตเอง
จี๊ดจัดดูดิแบบพร้อมออกล่า พร้อมออกปล้นอ่ะ
ล้ออะไร ให้เอ็นเหรอ
เอ็นไก
ล้อแท็กเลย
สตรีมอย่าง
ติดแล้ว10 นาทีเนี่ย
รีเลย ลืม ชัวร์
หวยรอบเสร็จกูฆ่าหลังบางหวยรอบนี้กูไม่ฆ่าใครเลยวะ ตอบพี่อะไรไปเนี่ย
ตังค์เหลือ42,000กูใส่ล้อไปก็30,000แล้วอะ เก็บไปก่อนยังไม่แต่งแม่งขับเดิมๆมึงรถยังป้ายแดงอยู่
อยู่มาป้ายแดงอเมริกาไม่มีมาป้ายแดง
ไปละเรียกเรือดำน้ำก่อน เฮ้ยป้ายแดงชน
โหลดสุดแม่งแบบเตี้ยจัด
แต่งเพื่อปล้นด้วยนะ
เฮ้ย เทสลามาขายเฮ้ย เอาไม่เอา
เดี๋ยวนะคันเท่าไหร่
1.3 ล้าน
เฮ้ยถูกเลยโอ๊ตอีก
You need a receipt for taxes?
1.7 ล้านเอง
1,370,000
save ไม่ได้อีกโอ้โหกูจะออกไปเล่นก็ save ไม่ได้
มาแบ่งเปอร์เซ็นต์เลยเติ้ล
เฮ้ยไปด้วย
ไปไหน
ไปเทม
15พอนะกูอยากได้เงินตอนนี้กูไม่มีตังค์
20 20
ไม่ 20 20อะ
เยสิบ กับเยสิบ
เสี่ยวที่รัก
Look, I've got like the most amazeballs incredibles opportunity.
มันสมจริงว่ะรถไฟฟ้าใส่เทอร์โบไว้ได้ด้วย
มันก็ต้องใส่ไม่ได้ดิ เยี่ยววานาบีขอร้อง
แต่ขับดอสไม่มีให้ใส่ supercharger อะ
และคือตอนกูตั้งชื่อ stream ว่าคายโยเวริโกนะแม่งไม่ปล้นเลยแต่พอกูตั้งชื่อ stream ว่าทำอะไร <laughs> ถึงมาปล้นกัน
ทำอะไรดี
ไม่รถอะไรที่มึงบอกให้กูซื้อ
ซีวิกอีเจ
คันในรูปเนี้ย
เดี๋ยวบอกรถเก่าอีก
เติ้ลเอารถให้มันดูดิ
เอ๊ะในรูปเนี่ย
คันสีขาวสีดำไม่มี
ต้องมารูปต้องมารูปก่อนตัดสินใจในการสั่ง
ไม่
คันสีขาวสีดำอะ
ซื้อ
เนี่ยรูปสีดำอันเนี้ยรูปเหลืองไม่ใช่นะ
เฮ้ยเอาเรื่องดีกว่าเรื่องซื้อกว่าเยอะ
เหลืองมันเทสลา
ก็จะเก่าเทสลาไอ้เทสเก่าไม่ใช่เทส
เทสเก่าไม่ใช่เทส
รถเก่าไม่เทสพี่อ่ะมันกระจอกเกินนะไหมครับ มันคนเก่
น่ะ อืม เคลียร์ดิ
มึงมาเคลียร์กับกูดิมามาดิ
คำว่าเก่าพูดเบาๆก็เจ็บ
มา ก็มาดิมา ก็มา อยากเคลียร์เหรอมาดิ
อืม บากรรมเนี่ย
เอ้ย ไอไวลุงไวเปอร์สตรีมสกรรม
ตื้อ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 
แต่ไม่รู้ไปเล่นเสือไผ่เพราะเสือพี่กอบสู้คน ทรยศซุมชิบหายแบบนี้ไม่น่าให้เล่นด้วย ใช่ไหมโอ๊ต
อืม
บางอาจสตรีมสกรรมแต่ไม่เล่นเสือพี่กอบแบบนี้น่าคบไหมคือ ไม่น่าคบเลย
คอมกระตุกเฉยเลย
เทสลาขับดีว่ะเที่ยวขายทิ้งนี่ซื้อเทสลาเดี๋ยว
อืม
สวยกว่าอีกเหมือน BYD เลย
ทำไมกระตุกวะอยู่ๆก็กระตุก
ไอ้โหมันทำไมไม่มี PM นี่วะ MC GT3 มาค่ายใน FiveM วะไม่ในออนไลน์วะ
GT3 ตัวแข่งรู้
เออไม่มีมาค่ายวะ MC GT3 อ่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นตัวแข่งไงมันเลยไม่เอามาขาย
สวย มันกลัวโดนฟ้องไงจริงๆมันไม่กลัวมันเอาแก้มาได้มันแม่งไม่น่ากลัวเฮียอะไรแล้ว เปลี่ยนสูตรนิดเปลี่ยนหน้าหน่อยกันได้แล้ว สวยชิบหาย
อยู่ๆเกมมันกระตุกเฉยเลยเฮียอะไรวะ เหลือ5 FPS อะ
อยู่ที่คอม
อ่ะเนี่ยปกติแล้วถ้าดูใน stream จะเห็นไอ้เหี้ยลืมปิด delay
เที่ยงคืนแล้ววะยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
Only Monday. What time is it?
โอ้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 เชื่อมาหน่อยดิ
กูทำ ภารกิจอยู่
ไอ้ต้นเชื่อมา
จริงเหรอแป๊บนึง
เชื่อมา กูต้องมันเลยกำลังยิงคนมันเลย เร็วดิ
เฮ้ย
ก็แค่จอดรถมึงจะเร็วอะไรวะฮะ เออ
เออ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 
เออ ไม่อยากซื้อรถที่มีมาขับดิไปขโมยมาขับก็ได้ไปรถพวกนั้นนะหน้าตาแบบนั้น
ใครมาคอมเมนต์กูไว้มี จำผมได้ไหม
ไม่รู้ดิกูจะไปรู้ไหมล่ะไอพีทไอ้นั่นปะ
ใคร ไม่ต้องรักเรา แค่รักเสาก็พอ V1
ไอพีทเลย
พีทไหนวะ
พีทที่ออนไลน์
ใครครับ
ทีนี้แหละวะ
ผมจำไม่ได้ ต้นดูคอมเมนต์นี่ใครวะ
ทีนี้แหละวะ
ไถ
กูต้องถ่ายอะไรวะเนี่ย
มันไม่ได้ออนมันไม่ได้ค่าตัวนานมันเป็นอย่างนี้แหละ
ถ่ายบอร์ดก็ถ่ายบอร์ดแล้วนี่ว่า
เออ
จำผมได้ไหม
เฮ้ย อืมไม่ได้
ผมจำไม่ได้ครับ
โหลดเยอะชิบหาย
ใครวะ
แค่มีแต่สวยๆนั่นเลย
คนดูกลับมาดู
เออคนดู คนดูชื่ออะไรคนดูบอกชื่อได้ปะถ้าคนดูบอกชื่อปุ๊บจำได้ปั๊บเลยอะ ต้น
ถ้าบอกได้ปุ๊บ
เฮ้ยทำให้มันดีดิ เฮ้ยขับเอ็มซิขับบีเอ็มใส่เฟอร์กันดีว่าแค่นี้พอแล้วต้องประตู
วานาบี
แล้วต้องสื่อด้วยนะ แรงด้วย
โหเดี๋ยวมันดีเลย20
เออ
วิแม่งก็จะเห็นคอมเมนต์ก็จะตอบก็จะพูด บวกไปอีก 20 วิแม่ง
ก็ใช่ดินานเกิน ไลฟ์สดมันไม่ต้องมีดีเลย์หรอก
คนดูแม่งก็ไปแล้วพอดี
มันไม่ได้เกมจะมีสไนด์ซะหน่อยไอ้เหี้ยเออ
รอบหน้าเงินเขาตั้งดีเลย
ไม่ต้องตั้งหรอกดีเลยอ่ะ
เออใช่ไงก็เดี๋ยวไปตั้งแบบปิดไม่เหมือนตั้งค่าได้หรือวะ ไม่ได้ดิ
ต้องปิดธีมเปิดใหม่
รถกูหาย โอ้ยต้นยิงรถกูพังแน่แน่ เฮ้ย มันต้องออนไลน์ทิ้งไว้ ไม่ใช่รถไง
เฮ้ยมึงยิงกันแรงเกินแรงเกินแม่งให้กูจอดเครื่องบินก็ดี
นี่มันรถไง
วัยรุ่นกูลงปุ๊บกูตายปั๊บเขาดูนะเห็นปะ
ฮะ ไอ้ว่างกำลังยิงอยู่ ไม่ได้ทำเมื่อกี้เพิ่งจะออกมาจากเซเว่อร์พัง
โอ้วัยรุ่นแม่ง
แล้ว
ใจร้อนจัด
ไม่เสร็จ เฮ้ย รถเที่ยมาค่ายเนี่ย
กว่าผมจะจำได้คนดูแม่งก็ไปแล้วอะ
อืม ไอ้ดิวว่ามันทำไมดิว
ไม่ใช่ชื่ออะไร ไม่ต้องรักเรารักเสาก็พอแล้วกูก็ยิงแม่งไม่โดนเลยเนี่ย เอาหัวมึงมาเป็นประกันมา
มึง set up เลยวะ
set up อยู่
ไม่บอกมึงเสร็จแล้ว
ก็ปล้นเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ยกำลัง set up รอบใหม่
โอ้
โอ้อะไร
แม่ง เอาไปกินคนเดียวไปเลยไปเถอะเอาไปกินคนเดียวไป
ยังไม่ได้ปล้นเลยสักรอบ เฮ้ยลูกน้องมันมาน่ะมึงรีบขึ้นดิ แมงฮอกูร้องวี ไอแมงปอแมนกูเนี่ย
น่าวะ เชื่อใจมาเลยนะ ตีหนึ่งมาแล้ว
ถ้าตีหนึ่งก็น่าจะปล้น เสร็จพอดี
นี่ตัวแต่นับสีบ้างวะ
เฮ้ยมาขายรถ
อันนี้ไปรถเนี่ย
อะไร
ล้านแปดนะ
เนาะ ต่างแม่งมีอยู่30,000
แล้วมึงค่าไปขนาดที่มึงซื้อมา
ขายจะขายได้กี่บาทขายได้ไม่4-5 แสนไม่คุ้ม
4-5 แสนมึงซื้อมาเท่าไหร่
1.3 ล้าน
ล้านสามขายไปมา800,000
เนาะ ค่อย
เฮ้ยนี่ป่ะเนี่ยคันละ500,000 เอง
จะ
ไอ้คานิชอะไรเนี่ย ที20ซื้อมาไหมวะ
แมคคาเรน
เออแม่ก็เรน P1
เออนั่นแม็กลาเรน
ก็น่าจะที20
ที20ไม่ใช่เอาแบบที่มันหน้าตาเหมือนแม็กลาเรนเลยดิ
ก็ที20ไงแม็กลาเรน
ก็นี่
ที20 หน้าตาไม่เหมือน
ตอนนี้ก็มึงมาช่วยกูนึกก่อนว่าไม่ต้องรักเราแค่รักเสาก็พอV1
มันไม่เหมือนยังไงวะ
กูจะไปรู้ไหมมันถามว่ากูจำมึงได้ไหมกูจำไม่ได้กูไม่รู้
ใครวะ ถามกูไงว่ากูจำได้ไหม
เออถ้ามึงไงมึงก็ตอบไปดิ
ใครวะนาธานเปล่าวะ
เนี่ยแม็กลาเรน
หาเลย
ใช่นาธานไหมครับ
เนี่ยได้รอเนี้ย
นาธานฟิลกูดอะ หรือว่าฟิววะ ใช่ฟิววะ
ใช่ ใส่ฟิลนะ
เออเฮ้ยฟิว YouTube มันชื่อฟิวฟิวใช่ปะ
แล้วก็ไม่มาบอกเลยนะว่าใคร
เออออกไปแล้ว
อะไรอยู่โก อะไรจ้า
คือเข้ามาพิมพ์ว่าจำผมได้ไหมแล้วก็ออกไปอะ
อะไรจ้า มึงไม่ตอบอย่าง 20 วิ
ทิ้งความสงสัยเอาไว้อะ
นานเกิน
ถ้าคนดูรักกูจริงคนดูจะอยู่กูไปจบสายทีม
ซาเซม ซาซิมิ นี่มันไม่ใช่แมกกาเลนนี่มันรุ่นอะไรมันเก่าแล้ว
แม้ก็เรียน P1
ไม่เหมือน
This would never happen at Russian government troll farm.
ดู playlist ที่ พี่สตาร์มาดิ
เฮ้ยเงียบดิมัน fail เนี่ย
แต่ละเพลงที่ฟัง คุ้นจัดอ่ะ เฮ้ย ใครให้ขับ
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยจะขับรถดี
ต่อต่อตี ต่อต่อตี
ออกมา
ๆอย่าดึงนะอย่าดึงนะ
อุ้ย แม่ง
เลือกขมวดคิ้วอ่ะ
สามนัดพอนึกว่าวาโล
โอ้ย ไม่เล่นแล้วอารมณ์ไม่ดี
ลมไม่ได้ดีมันหน้าตา
พี่สันอะ
ซันไม่ใช่ซันมันอะไร
เนี่ยเราคาราลานซ่าที่โอ๊ตขโมยมาเนี่ยเหรอ
วินเทอร์เฟล
ฮะ ไอเติร์น เนี่ยคาราลานซ่าที่โอ๊ตซื้อ
อะไร
ลานซ่ามาที่โอ๊ตซื้อ
อันไหน
ใช่ปะเนี่ย
นี่
นี่
เนี่ย
เขาเรียกใจรัก
เหมือนกัน
JDM
เออคันนี้แหละ
ชมรมคนรักรถเก่า
เออเราไม่ต้องซื้อแต่งเองก็ได้นี่ หรือแต่งอะไรได้บ้าง เฮ้ยเราด้วยเรียกเราแต่งนะ
แข่งมาแข่งมาแข่งมา
ชมรมคนรักรถเก่า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มันจัดแข่งไงวะแป๊บนึง Manage Vehicle อุ้ย มันแข่งไงวะ Challenge เนี่ยไม่ใช่
เล่นอะไร ไปเรียนก็ไม่ต้องมา ไม่มีตังค์ก็ใช้หมดไม่มีปัญญาเก็บทำอย่างอื่น
วันนี้เจอแล้วเจอแล้วไปแข่งถึงนี่ก็ได้
เอามามันก็ต้องใช้ดิ
มันจะแข่งยังไงมันรถอย่างเงี้ยนะ
เอามาไม่ใช้จะเอามาทำไม
เอ้ยอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆมาอยู่ใกล้ๆไปนี่กัน อ่ะเชิญแล้วเข้ามา
เอาคันนี้ไปอะ
เออ ขึ้นมา
ไม่มันจะแข่งยังไงวะ
แม่งมาแข่งรถกันแทนที่จะเอาเวลาแข่งรถไป set up
ขึ้นยัง ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
ไม่รู้ว่าแพ้เสีย100อ่ะ
ก็มาดิ
เควิน set up เรือน้ำเสร็จยัง
<coughs>
เควิน
อุ้ย
เควิน
อย่าเพิ่งเราด้วย
ไม่รู้แพ้เสีย100อะเดิมพันไว้
เสร็จแล้วก็ทำไปแล้วก็มี
ก็ไม่กลัวหรอกแค่ร้อยเดียว
แล้วรอบใหม่
แต่ว่าเสร็จได้ใหม่แล้ว
ปล้นเลยได้ปะ
อุ้ยเฮ้ยอ้วนรถเลยอะ
เออยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ได้ set up หรอ
ก็แพ้ดิ
มีใครทำได้ยังเอ้ยมีใครทำได้บ้างอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเปลี่ยนรถก่อน
เนี่ยเพิ่งจะเริ่ม set up
เอาคันนี้ดิ
โลลอยอะ
เอาดิเอาโหมดก่อนก็ได้
เออเท่จัดเลย
นี่ไงก็ระหว่างรอก็ไป set up เหมือนกัน ไล่หมี่ไป set up ไอเดินเดินเนี่ย
ไม่เด็ดไม่สิ รวยแล้ว
โอ้โหคนเต็มภาพเลยว่า
คนเต็มภาพแต่เงินไม่เข้ากระเป๋า
นั่นดิ ออนไลน์แล้วหลุดไอ้สัส
Set up ต่อ
ชนะนะ
set up ต่อ แม่งหมดหาเลยอ่ะ
เฮ้ยต้นโกงมันวาร์ป
เฮ้ยไปเอา
ขับรถดิ
ที่ตัดเหล็กนี่กูกาดปืนได้เลยป่าวะไอ้หมี
แพ้ได้ชีวิตครับได้ด้วยชีวิตนาน
แพ้เสียชีวิต
เฮ้ยตอนขึ้นหน้าคิวฟีดแม่งหน้าพี่หมีแม่งดำจ้ะ
อ้าว
ดำแดดว่ะ มันคนละสีผิวเลยอะ
มันบูลลี่ มันบูลลี่ว่ะ
เลิกบูลลี่ดีต่อชีวิต
เออ
ไม่โดน
อย่าเหลืออย่าเลิกเลยเลิกเกียนดีไหมอย่าปะตังหมดดิ
ใครเกรียนยังไม่ได้เกรียนเลย
ถ้ามึงเกียนแต่รถไม่มันไม่เสมอกันแล้วรถมันไม่นี่
เอ๊ะถือปืนมาถือปืนเอ๊ะเกรียนจัด
ไม่ถือยกมืออยู่ดิ
ไม่ถืออะไร
ยกมือก่อนแล้วก็กดเอ็กยกมือ
กดเอ็ก
<laughs>
เฮ้ยเควินจะขวางวิธีกระสุน
เดี๋ยวนะ
เนี่ยเอาเศร้าลงให้แล้ว
ไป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 ลุยลุย
ได้ลงง่าย
ไปขัดข้อมันเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยเอามาดิ
แม่งขับมาไม่ดู
จริง ไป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 
เอาไหลอยู่ข้างหน้า
ๆนี่คืออะไรอ่ะได้เงินแล้วเหรอ
เอาซะป่ะ
ยังเพิ่งจะเริ่ม
ไหน
set up
อืม
ไม่ใช้เงินเงินในบาร์
ไม่ใช่
แล้วมันคืออะไร
มันขึ้นไม่งั้นแหละ
ตัวบีคืออะไร
เอาจีเหล็กมาจีเหล็กครับมาจีเหล็กครับ
เรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้วเลโก้เลโก้ทหาร
มาจีเหล็กครับ
ถ้าเกรียนกูเลิกกันนะไอ้สัส
มาช่วยแล้วครับพลทหาร
กูพูดจริงนะกูเลิกจริงนะ
จบปูนจบปูน
ช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วจกปูนจกปูน
จบปูนจบปูน
จก ปูน ไม่ใครเลยไม่โจรไม่ทหารไม่เห็นศพไม่เห็นอะไร
เฮ้ยมันยิงผมป่ะ
เฮ้ยมันยิงได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิง
เออมันช่วยหญิงได้ปะไอ้อะไรแบบเนี้ย
ช่วยได้ถ้าอยู่ไอ้นี้เดียวกันนะ
ได้หมดแต่ เนี่ยก็ยิงอยู่เนี่ย แต่โดนจับวะ
เจอยังเจอยัง
เจอยังเจอยังเจอยัง
ไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันขโมยเราเครื่องบินในโอ๊ตนี่ไปดูเครื่องบินมาดิ
ไป เดี๋ยวติด GPS ไว้ที่รถก็ได้
เออไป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 ติด ติด
แม่ง
ติด
ติด
ติดติดติด
ถ้ากูตายเพราะพวกมึงนะกูเลิกเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะ กูยิ่งง่วงนอนอยู่นะแม่ง
ก็ดูเอาว่าบิ๊กกูดหรือว่า หรือจันอ้ำอ่ะก็ดูชื่อเอาแล้วกัน
ทั้งสองคนนะแม่ง
พี่ ติดจริง ติดทำไม อุ้ยสองอัน
ติด
กูนอนจริงนะ
ติด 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 ติดแต่จะรู้แล้วทีเนี้ยโอ้มันจะไปไหนเราก็รู้แล้ว ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเก็บค่าเครื่องบินนะเดี๋ยวมันระเบิด <laughs> ไป let's go
แล้วเดี๋ยวกูก็โดนบอทยิงไอ้เหี้ย
มันจะยิงได้ไงควาย
ระเบิดที่มึงมาปามา บอทมันยิงกูไง
กูไม่ตายต้องมันพูดเลื่อยเปื่อยควาย
แล้วใครแล้วหมาตัวไหนมันปา
ไอ้หญิงมันมามันมีรถมาสองคัน
มึงตายมึงก็รู้แหละชื่อใครขึ้นคนนั้นก็เป็นคนปา
ไหนอะไม่มีรถใครมาเลยวะ
ถ้ามันยิงโดนระเบิดกูเนี่ย
มันจะโดนได้ไงวะ ฮะท่านจีมันจะโดนได้ไง ใช่เต้น
ไหนพี่หมียิงดิ
เฮ้ย พอเลิกไอ้สัตว์